ไม่ใหญ่ แต่เราเรียน เราเรียน เราเรียนทับหนึ่งมาตลอดไงมศหนึ่ง ถึงมศสาม มามศสี่สห้าอีกก็เป็นหัวหน้าอีก <laughs> เอ้ย ทุกวันนี้เพื่อนยังทักหัวหน้าเลยดิ เพื่อนบางคนนะ ถ้าเลี้ยงรุ่นนะ หัวหน้า <laughs> ยังนึกเลยเฮ้ยไปเป็นหัวหน้าตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> อ๋อ สมัยเรียน นี่ต้นนิดเดียวเองนะเนี่ย ต้นใน น้อยหน่าเนี่ย อยู่หน้าบ้านเนี่ย ลูกเต็มต้นเลยอะน้อยหน่าหนัง อันนี้เมื่อก่อน เมื่อก่อนพ่อจะเป็นเอา เอาหม้อน้ำไว้หน้าบ้านนี่ แล้วก็มีกระบวยด้วย แต่ก็ไม่มีใครรื้อนะ เพราะเสาต้นใหญ่นะตรงนั้นน่ะ มีหลังคาด้วยแล้วก็ตั้งหม้อน้ำไว้ ตั้งหม้อน้ำไว้ แล้วก็มีกระบวยด้วยนะ สมัยก่อนนี่มีกระบวยด้วย หม้อน้ำหม้อน้ำดินนี่แหละ เขาปั้นเอาแล้วน้ำใส่ด้วยน้ำเย็นด้วยนะคะ เวลาแขกไปใครมาผ่านมาอย่างเงี้ย เขาก็เอากระบวยตักน้ำดื่มกินได้ เป็นน้ำบ่อ น้ำบ่อก็จะอยู่หัวมุมเนี่ย แต่ตอนนี้ปั๊ม ปั๊มมีตั้งสามสี่ตัวดิ มันแล้งอะ ชาวบ้านเขาขอมาใช้น้ำด้วย ขอพ่อแล้ว ขอแม่แล้ว ขอลมๆไง <laughs> ขอลมๆไง ขอลมๆกลัว พี่นกตัวนี้ร้องเพราะเด้ นั่น มันเหมือนนกเขาเด้ ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย สวัสดีค่ะพี่มาดามบุษดีจากน้องมนตรีไอดินชาแนลนะคะ มาดามบุตรก็มาหลายตัวดิ ขอบคุณมากๆนะคะ น้องสาวน่ารักมาก ถึงไม่ค่อยสบายก็มาหาพี่ได้อยู่ เดี๋ยวเจอกัน สักวันหนึ่งก็เราก็ต้องเจอกันเนี่ย เพราะว่าเรามีบุญ ร่วมกัน เราถึงได้มาเจอมาเจอกัน ในสายอากาศ ตอนนั้นที่มาประเทศไทยมาดามอะก็มาก็ไม่สบายอีก แต่พี่สายทองก็เจอแล้วนะ พี่สายทอง น้องมนตรีนะ แล้วใครอีกครูพร น้องเล็กชัย น้องพลอย น้องพลอยสวยไง น้องพลอย น้องเพชรพลอยเลยพิษณุโลก น้องพลอย น้องใสใส แอนช่างบอย น้องเล็กแอนช่างพี่ชัย พี่สรัญญา แล้วใครอีก พี่ยูโร นะ นะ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  คุณต้อมนะ รู้จักหมดอะ ใครอีก ใครอีกน้องมนตรี คุณยายบุญพารวย น้องนภพา พูดเราเจอคนเยอะนะเนี่ยเนาะ แต่ที่นารู้จักหมด <laughs> ที่นาจำได้หมดที่นา นะ แม่ดาก็ยามาให้นะขอบคุณแม่ดามาก ท้องแม่ดาก็ยามาให้แม่ฮันนี่อย่างเงี้ย แล้ว แล้วคุณป้าท้ายบ้านอย่างเงี้ย ยามาให้ ขอบคุณมากมากนะคะ นี่ไงเรามีบุญไงถึงได้เจอกัน ต้องมี ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน ถึงต้องเจอกั